เราได้มาบ้านหน่อยแล้วเราได้มาบ้านหน่อยแล้วเราได้มาบ้านหน่อยแล้ว งาม อุ้ยสู้กล้องด้วย
ดมแล้วพร้อมที่กำลังพร้อมที่จะชิม
สู้กล้องด้วย อ้าน้องกลัว เอาเร็ว เอาเร็ว
ขายอยากแปลกๆกินแปลก
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลย มองไหมอ่ะ มองไหมอ่ะ
วิถี
วิธีอินฟูมาก
สุดๆ ไม่ชินเลยอ่ะ วิถีอินฟูไม่ไหว
เนี่ยฉันนี่ฉันต้องถืออย่างเงี้ยตลอดอะเวลาฉันถ่ายอะมาล้างแพนโดล่าค่ะ น่ารัก เต้นแดะเต้นแดะ
โย่
ง่าย ฝั่งโน้นนะคะ
เตรียมเตรียมเตรียมแอครอไหม
คือเห็นเห็นกล้องไม่ได้เลยอ่ะจริงๆ เห็นกล้องไม่ได้นะคะ น่ารักกินดีกว่า
อยากถืออยากถืออะ
ไหนไอ้ผีผีผี
เวียนหัวไหม
balance ตัวเองได้นะใช่ไหมลูกใส่ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
โควต้าสามสิบนาที
หัวตาสั่น มันไม่สักทีอ่ะ
มันเป็นเรื่องความกันดีกว่า นี่คือยึดเป็นของตัวเองแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยึดแล้วนะ แวว ยึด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  จะ take over take over take over ช่องนี้แล้วครับ
เจ้าของช่องทำผมอยู่
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นช่องมานัสแตมแทนนะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อช่องละทุกคนเจอกันไม่เจอละแบบว่าเบอร์บู
เบอร์บงเบอร์บูอะไรไม่มี มานัสแตมครับ
ใช่ สรุปโดนลิขสิทธิ์ติดเหลือง
กระดอกกระดอกกระดอกไม่เป็นไร มีเสียงฉัน ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
แซมแต่งงานแล้ว
เมื่อกี้แต้มชวนว่าแต่งงานกันปะ
แซมแต่งงานแล้ว อ่าเบลพร้อมนะจ๊ะเอาไปยืนด้วยกันไปยืนด้วยกันไปด้วยกัน
เจ้าบ่าวเป็นไก่
เออเต้นด้วยวะ ไหนฉันเป็นเฟรนช์ฟรายเหรอเนี่ยอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยตรงนี้น่ารักมากตรงนี้อุ้ยฉันย่อให้ไหมใครใครใครอยู่ข้างหลังไหมสรุปย่อกันหมด มุกคือถ่ายอะไรอยู่อะ
ถ่ายวิดีโออยู่ ชิบหายแล้วมันกันทุกคนเลย
นี่ไงสิจะได้เหยียบเท้า
โอ๊ย
เฮ้ยทุกคนเราอยากเป็นอันนี้
เอ้าอันนี้ถ่ายอะไรอยู่อ่ะ อ๋อกล้องมันเหงย
ใส่แมสทำไมอ่ะ แล้วทำไมตอนที่ถอดแมสวะ
เออมุกถ่ายไปทำไมเออ
หน้าเหี้ยถ้าไม่ใส่ไหม
เรารู้แล้วมันถอดแมสตอนเนี้ยอะไรอ่ะดูเหมือน
ฉันแต่งกับเอง
จริง ไหนมีรูปไหน รูป
ของใครอ่ะ ขโมย อ้าว ไหนก็ได้คนหน้าเบลหมดแล้ว
ทีมจริงจริง
ไปแล้ว
สีไหนฮะ
ให้เลือกเลย เฮ้ยเข้ามาเข้ามา
รอไก่ทอดก่อน
บูมเหรอ ไม่
โอ้ยไก่ลวก
อุ้ยชนคางใครขอโทษ อุ้ยขนตาสะพึงมากชอบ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 
เฮ้ยหนาว หนาว
เด็กๆร้อนไหมคะ
เครียด ทำไมเพื่อนเขียวกันหมดเลย
กายล่าง
ระวังโดนเด้อ
โก
เขียวแป้นเขียวแป้น
โมเมนต์แบบนี้ไม่ได้สัมผัสมานานมากอะ
เหมือนไปตกหมึกเลยอะทุกคน วันนี้เรามาตกหมึก
โมเมนต์เซ็นปอนเก่าปะ
ใช่ โอ้โห ไม่ไหวเลย
skill เด็กเซนปอน
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ไอ้มืดมาก
มืดมาก ไม่มีแฟลชด้วย อย่าเปิดแฟลชให้ไหม
จริง
ระบบอัตโนมือครับ
มา
นี่ได้มือกันครับ
อย่านะอะไรเขา ช่วยด้วยขอโทษด้วย
เย
มาถึงแล้ว
้ ได้ฟังหนึ่งเพลงทั่ว
ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เบื้องต้นนะคะ
ตอนนี้เราเหมือนงานแสดงไฟเหมือนกัน มันเห็นอะไรอ่ะ
เพราะอย่างนี้มัน ไม่เราเดิน
แบบ
อุ้ยต้องก้มก็สู้ๆนะ
นี่นะคะ สาเหตุที่ใส่แมสมา
ทำไมอ่ะ
นี่ฉันลืมเอามา
เพราะมันยงจะได้ปิดหน้า
เย้ ไหนเอ้ยเอ้ามันหันไปไหนอ่ะ
เอาหันมานี่
เย้
มันหันไปฝั่ง
หันมาหาโอ้ยหันมาหาโอ้ย เห็นอะไร
เราไปถ่ายต้นใต้ต้นไม้ต้นนั้นปะล่ะ
ไหน นี่เราก็ชอบอะไรแบบนี้นะปะปะปะ
เขินเหรอ ใช่ใช่แดง
ใกล้แล้วทุกคนเราจะพ้นขีดแดงแล้วเว้ย
ขีดแดงสองขีด
สองขีดแล้วทุกคน
ใช่
แล้ว เราจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกหนึ่งอาทิตย์
โอ้โห ไม่
เออก็แปลไปเถอะ อีกสิบนาที
งานกว่าฉันอีก
ปากค่ะ
เอาที่สบายใจ
อื
ไอ้วกไอ้
ม
แอบดูก่อนด้วยอ่ะ
เอ้าอะไรกันเนี่ย <laughs> มีทุกคนลองมองในกล้องลองมองในโย
โย่
โย
สวัสดีครับ
เอามองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
ตีหนึ่งโย
ตีหนึ่งครึ่งโยนั่งเล่นอูโน่โย
โย โย ที่ดึม
เลิศตีหนึ่งยี่สิบเก้าเดียว
ฉ่ำ
ทำไมไม่หนึ่งสองเจ็ดอ่ะ
ทำไมไม่หนึ่งสองเจ็ด
จะได้นอนกี่โมง
เราแมนมากอะ
หล่อเท่ครับ
ขอขอไปใกล้ๆหน่อยดิ
เท่เกิน
ผมเท่มากครับ
ผมเท่มากครับ
เมื่อคืนอยากอัดฟุตแต่กลัวเต็มเมมเต็ม
ไลฟ์เลยแล้วกัน
ก็เลย
เฮ้ย
เขามากันสามคนเหรอ
น่ารัก อาย อาย
ทำไงอะ ยังไงล่ะเนี่ย ช่วยด้วย กระดาษขาด ยังไม่ทันจะได้ห่อเลย
เอ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะออย บอกเลยว่ามีผ้าคลุมขั้นตอนการผลิตออยสู้สู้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 
ให้แน่นนิดนึงงานกลุ่ม งานกลุ่มทำคนเดียว ทำไมเธอผูกสวยอ่ะสวยอ่ะ
ก็ออยเป็นหัวหน้าห้อง
ขอบคุณค่ะ
สีกล้องสวยมาก
ใช่คือข่าวจริงอ่ะไหนลองเข้ามาดูดิ
เออสีแบบนัวดีมากอ่ะ
นวลโอ้ทุกคนมาเบียดกันทำไม
โย
อยู่ที่ เอ็ม เค นะครับ
มาเดทกันครับ
ใช่รอเพื่อนจอดรถเฮ้ยทำไมมันกระตุกอะน้องเป็นอะไร
มาเดทกัน
ไม่ได้กันสองคนเพราะว่าอะไร
มีคนไม่ได้ที่จอด
อีกชั่วโมงหนึ่ง
จากกิจตรึง
กินสองคน
นี่น้ำจิ้มเด
ใช็
กโอ้
เป็นเด็ก
น้อง โอ้
เป็นเด็กฮะโอ้ยน่ารัก
หน้าดำใช้พาไปอาบน้ำอยู่
มันมองเห็นไหมอ่ะ
หกหกปี๊บใช่ปะหกปี๊บ
ว้ายไฟเขียว
คือดูผ่านจอแล้วแบบหน้ามันแบบหน้าสวยมาก
สวย อีหอ
เป็นยังไงอ่ะ
ออย นี่มันนี่มันกดไอ้ปุ่มแดงปุ่มแดง
จะถือนิ่งจ้ะ ไปแล้ว
อะไรเดี๋ยวตัดอันนี้ลง คนดูคือมึนตายแล้วเนี่ย คือมีสี่คนเนี่ยแหละที่ดู
กันสั่นไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
ไม่ช่วย
อ้าวมันบอกไม่เอาแล้วคนนี้
เอา เอาคนนี้ดีกว่า ไม่ให้ด้วย
อ่ะ ขอสำเนียง British
ไม่มี <laughs> ปล่อยหมด
British
ปล่อยหมดทุกอย่าง
บ๊ายบายให้แรงเขาพูดสำเนียงยังไงอะ
บ๊ายบาย อุ้ย
ช่วยด้วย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  เฮ้ยนี่จะตายกันหมดแล้วไง อะ ฮัลโหล ทุกคน
อ๋อคือ <laughs> เอาไปบ้างนี่ต้องไกลๆนะไกล
ก็หยิบเลย
ๆอ่ะนี่สองโอ้
พอดีที่บ้านไม่แข่งเรื่องมารยาท
อะไรสำคัญกว่า
อืม
ขโมย
ฮะ สาขาไหนเนี่ย
ไม่มีแก่นสารใดๆทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวมันจะดีเอง
ใช่มันจะดีเอง
ใช
Shine mood all heal Kill simple
่ ไหน
โอ้ยเราเลเราเลสตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
เลสอะไร rest in peace
<laughs> จบ มานั่งตักรอเรียวเตง
เดี๋ยว
วู้
ทั้งหมดแล้วล่ะ
หมดเกลี้ยง
ศูนย์
<laughs> เป็นศูนย์
ห้าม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 ดูห้ามอะไร
ญาติผู้ใหญ่สุด
นี่นะรูปทั้งหมดวันนี้เราจะมาทำประเพณีที่เราทำกันมาช้านาน
จริง
อันนี้เรามีโพลารอยด์ทั้งหมดสี่รูปแล้วเราก็จะ จับแบบ
อย่าสับอย่าฟาดอย่าลาย
ๆตื่นเต้นตื่นเต้น มาหยิบใบเดียวกันดี
งาม
อุ้ย
ไอ้กูพูดจริงด้วย
ฉันได้อันนี้
เฮ้ยฉันได้กับออยไหม
เอ้าฉัน
ฉันได้รูปนี้มาทำไม
ทุกคน
ฉันได้ฉันกับเธอทำไม
กรอบสวยอุ้ยโอ้ยน่ารักอ่ะฮาวาอ
รูปดาราสาวสองท่าน
ี
จริง
ฮาวาเซเลบสาวพร้อมลายเซ็นหรือเปล่า
เอ้ยเซนดิ
ไม่มีปากกา อุ้ยเอ๋อันนี้
ไหน ไหน โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะทุกคน
อุ้ยหูหน้ามาแบบ โอ้ยเปียก
ฉันก็ร้อนเหมือนกัน
เราจะได้ใส่ถ่ายรูปนานๆจะได้ถ่ายเด้อ
น่ารัก จริงไม่รู้จะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่สรุปอาทิตย์หน้า
เจออีกปะล่ะ
แต่แน่
ไปสิ
น่ารักอ่ะ ไม่เห็นมีเต้เลยไม่เห็นมีเต้เลย บ๊ายบาย เย้ บ๊ายบายปิดคลิปให้หน่อย
บ๊ายบายบุ้ง